กองพันสัตว์ต่างกรมการสัตว์ทหารบก ยินดีนำเสนอ หน่วยฝึกทหารใหม่ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่หน่วยฝึกทหารใหม่ค่ายตากสินกองพันสัตว์ต่างกรมการสัตว์ทหารบกอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่กันนะครับ มีการจัดกิจกรรมต้อนรับทหารใหม่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลัดที่หนึ่งกันนะครับ พอเข้ามาแล้วเราก็ต้องมาตัดผมตัดเผ้าให้ดูเป็นทหารมากขึ้นนะครับ ดูเรียบร้อยสะอาด ต่อไปนะครับเราก็จะมานั่งรวมการกันนะครับ เดี๋ยวจะกินข้าวกันก่อนนะครับ ช่วงเย็นนี้อ่าครูแจกข้าวกล่องกันไป ทรัพย์สินของท่านเราก็จะดูแลให้อย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเงินทองโทรศัพท์นะครับ
อ่ะอ่ะให้ยิ้มอ่ะยิ้มยิ้มให้กล้องอ่ะ
แล้วเดี๋ยวผมจะลองแวะสัมภาษณ์ทหารใหม่กันสักเล็กน้อยนะครับ
ครับผมพลทหารพัทรพลเดชพงศ์วรานนท์ครับ
เข้ามาวันแรกรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีครับผมแต่ว่าก็เพื่อนได้เพื่อนใหม่ครับผมมากมากมากหน้าหลายตาครับ ก็มีมีคนแท็กมาแต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้เล่นโซเชียลนะครับผมก็ไม่เห็นนะว่าใครกำลังอะไร ให้ผู้ฝึกใจดีนะครับผมว่าจะให้เล่นตอนไหนครับนี้ก็อาจจะวุ่นวายนิดนึงนะครับผมมันเยอะเนาะมันต้องดำเนินการตั้งแต่ ตั้งแต่เช้าเลยอะไรเงี้ยครับก็วันนี้ก็
ครับ
สนุกดีครับแปลกที่แล้วก็เดี๋ยวไป ฝึกกันแล้วกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงครับ
ครับ